ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ตรวจติดตามการดำเนินงาน ตรวจติดตามการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลตามแผนตรวจราชการแบบบูรณาการที่จังหวัดสมุทรปราการ ที่ห้องประชุม 1 ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ นางศิวพร ฉั่วสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมต้อนรับนางสุมิตรา อติศัพท์ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 2 และคณะประกอบด้วย นายฉันทานนท์ วรรณเขจร ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายธีรยุทธ สำราญทรัพย์ ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และนางภารณี วสุเสถียร นักวิเคราะห์นโยบายและแผนเชี่ยวชาญ แทนผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 6 ในโอกาสเดินทางมาตรวจราชการแบบบูรณาการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 รอบที่ 1 เพื่อรับทราบความก้าวหน้าและอุปสรรคในการดำเนินงาน ตลอดจนข้อเสนอแนะในการแก้ไขเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูล ทั้งนี้ในที่ประชุมครั้งนี้มีประเด็นการตรวจติดตามคือ 1. โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างวัฒนาวรขัตติยนารี 2. ปัญหามลพิษทางอากาศ การป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 3. ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ และ 4. ปัญหาการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รวมทั้งติดตามแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ในระดับที่ 4 การเนี่ยก็จะอยู่ในแค่ระดับที่ 2 นะครับ คือทุกหน่วยงานดำเนินงานเข้มงวดมากขึ้น 3,000 กว่าคันนะครับ พบว่ามีรถควันดำเกินที่กฎหมายกำหนด 24
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน